ตำกระเทียมพี่น้อง สิมาเฮ็ดปลาส้ม พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดส้มปลาขาวครับ นี่วัตถุดิบของเฮา ข้าวเหนียว กระเทียม เกลือ ผงชูรส แค่นี้แหละครับ นี่วัตถุดิบของเฮา มีแต่ปลาขาวล้วนๆ ครับนี่ เฮาไปส่องซุมื้อซุมื้อ ไปส่องยิงเอา ได้หลายอย่าง ได้ทั้งปลาขาว ปลากด ปลาค่อ ปลาชะโด ปลากาใหญ่ ใหญ่อีหลี ส่ำกับปลานิลพี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นปลากาใหญ่ โอเค บ่หลาย เอามาเริ่มกันเลยครับ นี่ปลากาใหญ่นี่ เคยเห็นบ่
ระวัง ระวังระดับมือแบมือ
เบิ่งแหน่ ใหญ่กว่ามืออีกพี่น้อง ยิงบ่เข้าสองโต โตใหญ่กว่านี้ เกล็ดมันแข็งแฮง ยิงบ่เข้า ได้แค่ตัวเดียว โอเค บ่หลายครับ ต่อไป กระเทียมครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดกินเองได้นี่เด้ บ่ได้ของได้ขายหยังทั้งนั้นแหละ กระเทียมใส่ลงไป เฮาอยากยามใดเฮาก็ออกมาทอดกิน นี่ สิเฮ็ดให้มันส้มคือตัวนี้ ข้าวเหนียวครับ เฮาแช่น้ำ เฮาล้างน้ำ ล้างแล้วเฮาก็เทน้ำออก ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้มันเข้ากันพี่น้อง มื้อนี้ ขออนุญาตใส่มือครับ คือหอมกระเทียมแท้บัดนี้ ประมาณ 2 โลครับพี่น้องนี่ ยิงเอาทั้งนั้นเลยนี่เด้ เอาสองแล้วเขาก็เอาอันนั้นยิงเอา อยู่ในเขื่อนครับ ปลาหลายแฮง หอมกระเทียมเลย หอมพี่น้อง ต่อไปพี่น้อง เกลือครับ ใส่ลงไป ใส่ถุงเดียวก่อน อย่ามันเค็ม คลุกเคล้าให้มันละลายครับ ให้เกลือมันละลาย ต่อไปพี่น้อง ผงชูรสครับ หัวลงไป คลุกเคล้าให้มันเข้ากันบัดนี้ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้เครื่องมันเข้ากันพี่น้อง โอเคพี่น้อง พอแล้วบัดนี้ แค่นี้แหละครับ ทิ้งไว้ประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อบัดนี้ แล้วก็ออกมาทอดกินได้เลย เดี๋ยวเรียงให้มันงามๆ ก่อน จัดให้มันเป็นระเบียบ ให้มันสิได้เข้าเนื้อเข้าหนังครับพี่น้อง ไปส่องเอากลางคืนยิงเอาง่ายๆ เสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดปลาส้มเรียบร้อยครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แน่ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ